จะมาสอนรับหมัดพลังเค้กนะครับคุณผู้ชม เอ่อคืออย่างแรกคุณผู้ชมนะครับ ต้องใช้ นี่ครับ คุณต้องมีห้าร้อยพันถึงจะได้ครับ และซึ่งวิธีที่สองก็คือขึ้นไปตรงไหนครับ เดี๋ยวจะ พาคุณผู้ชมขึ้นไป ชิง กด skin ก่อนครับแป๊บนึง เนี่ยมันเครื่องเน็ตมันค้างคุณผู้ชม ไม่ถึงเพราะว่าเน็ตค้างคุณผู้ชม โอเคผมก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับคุณผู้ชมมันจะกดกด skin เลย นี่คุณผู้ชม แล้วขึ้นมาตรงนี้คุณผู้ชม อืม โอเคคุณผู้ชมแล้วก็ไปแตะเค้กนะครับ คุณก็จะได้เบรกขึ้นมาครับคุณผู้ชม แล้วก็ให้ reset ตัวละคร เพื่อไปเอาไอหมัดพลังเค้กคุณผู้ชม นะครับคุณผู้ชม นี่ผมจะรีวิวไปด้วย เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดู มันคือแค่ปล่อยเค้กออกมา หรือว่าอะไรอ๋อมันกินเค้กคุณผู้ชม กินเค้กครับคุณผู้ชม อาจจะทำให้ พลังมันเพิ่มขึ้นก็ได้ ดูสิ ต่อยแรงขึ้นหรือเปล่า อ๋อ โอ้ฉันกินเค้กเข้าไปนะ อ๋อโยนเค้กเหรอ แล้วก็ให้ทำอะไร ก็ไม่มีอะไรนี่นา เฮ้ย หรือว่า มันก็ไม่มีอะไรคุณผู้ชม skin ก็ไม่มีอะไร แค่ปล่อยเค้กออกมา นี่แค่ปล่อยเค้กออกมา นี่ จบแค่นี้คุณผู้ชม บาย